กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี สุขุทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บผักเฮาเนาะเพราะว่าเหี่ยวแล้วพี่น้อง <laughs> เฒ่าแห้งแล้ว <laughs> มื้อนี้สิเก็บผักไปคั้นส้มพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮาคั้นไปแล้วรอบหนึ่งเนาะเวลาสอน มื้อนี้ก็สิมาเก็บใหม่เก็บไปคั้นเองนี่แหละเพราะว่าเบิ่งแหน่ เหลืองไปแล้วพี่น้องมาเบิ่งหอบนี่ มันอันสิเบิดอายุมันแล้วเนาะ Bao souk เลยว่าสิตัดออกไปแล้วก็เอาไปตากไปคั้นส้มแซ่บพี่น้องหลายคนว่าแซ่บ ส้มผักอันนี้แซ่บกว่าผักที่เฮาคั้นตอนทำอิฐอยู่ มื้อนี้ก็เลยว่าสิคั้นส้มให้มันเบิดนี่แหละเบิดนาน ผักขมก็จนว่าแก่ พี่น้องเอ้ยกินบ่ทันเนาะบ่เป็นหยังปามันเลย บ่เสียดาย ดีกว่าอันยามบ่มี บัดยามเบิดนี่ถ้าเบิ่งโลดสิอยากพี่น้องบัดยามมันมีหลายแหละบ่จักแนวสิเฮ็ดกินหลายหลายก็ บ่จักสิกินพี่น้องกินนั่นกินนี่แหน่ก็ แบบว่าบ่ทนจะซื้อมาละ กินพันปงพันปลา บักถั่วก็กำลังอ่าเป็นดอกพี่น้อง ขึ้นค้างแหน่บ่ขึ้นค้างแหน่ มัดขึ้นก็ยังบ่ขึ้นนะบักถั่วนี่เบิ่งแหม จะแม่นมันบ่จักคว ค้างบักสูงๆมันยังบ่ขึ้นนี่นะ พี่มาขึ้นกับหญ้ากับยุงพี่วะ กันน่ะอันเอาค้างมาให้ใส่ก็ยังบ่เครือขึ้น กำลังเป็นดอกเลยพี่น้อง เห็นบ่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ อันนี้คือดอกบักถั่ว เอ้ยบ่แม่น <laughs> ใช่ละ นี่เด้อ ใช่วะ ใส่พี่น้องเบิ่งคือบ่เห็นกำลังจ่อดอกหน่อยหนึ่งนะนี่เด้เด้ เห็นบ่ สิได้กินแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่เออนั่นแหละตั้งตัวนั้นแหละเอามาให้บ่าวแหน่ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเก็บผักก่อนเนาะสิตัดตัดให้มันเบิดนานนั่นแหละ แม่นเอามาเอามา สิพากันดกเนาะน้องปลาก็มาดกสบายดี เฮาสิตัดเอาพี่น้อง ยังก็ มันค่าอันนั้นเด้มันค่าผัก มันค่าผักอัน สลัด <laughs> ตันมัน ผักต่างออกต่างโอต่างสายนี่ก็บ่เห็นมีไผกินเนาะ ซื้อเขาคือจะว่า
แซ่บ
ซื้ออันแท้ๆแซ่บเอาแท้เอาว่าผักอันนี้ <laughs> หัดปลูกเต็มสวนบ่ทันมีไผกิน
มัน บ่ค่อยได้ตกได้อิหยังแหม คันแบบมีผักคือบ่ได้กิน
เฮ็ดเสสวนกินบ่มื้อแลงไปบ่ มีอันนั้นอยู่ใด มันผู้ใดอยาก มีพงมันอยู่ หมูก็มีอยู่ตู้ นี่แหละเราก็เอาผักอันนี้ได้ไปลวกผักคะน้าคะแหนดีกว่าสิปะให้มันแก่ถิ่มแต่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะเดี๋ยวสิตัดตัดเอาแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็สิตากไว้มื้ออื่นพู้นแหละ Bao souk จึงสิคั้นมันสิคั้นส้มตีกันน่ะเฮ้ยทั้งหัวหน้าตีกันแล้วบัดนี้เอาเด้อพี่น้องเก็บผักบัดนี้
ผักอันนี้
สบายดีเด้อ
เป็นตาแซ่บเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อันนี้
มันกินซื่อๆได้บ่มันบ่เฮ็ดอะ
อิหยัง
ผักอันนี้
มันก็แบบผักกาดโต๊ดกินซื่อๆก็ได้กินกับก้อยกับลาบก็ได้
แม่นบ่
กินได้แต่มันสุก
แต่ว่าไปคั้นส้มมันสิแซ่บเนาะ
เออมันก็แบบกินผักกาดโต๊ดนั่นแหละคันเอามาบางอันตัวนั้นอันนี้ตัวนี้มันอันนี้บ่
เพราะ ขอผักกาดนี่คั้นส้มแซ่บกว่าผักกาดถุงใหญ่
แม่นอันนี้มันแบบมันขึ้นมันหอมเนาะ
เออมันหอมแล้วก็มันคือว่าหยังแซ่บกว่ากัน
อืม
ตัดเอาโลดเนาะ
อืมตัดแนวนี้อ่ะ
เอา
แซ่บมันงาม
ตัดมันเบิดโลดเบิดซุอันโลดมื้อหน้าเอื้อยรัดสอนคั้นนะพี่น้องมันสิคั้นเองง่ายๆนะบ่ได้ยาก
มีแต่ข้าวเกลือ
มีแต่ข้าวเกลือแป้งนัวแล้วก็ซิม
แป้งนัวนิดหนึ่งแล้วก็แล้วเนาะ
ใช่เอ๊ะแล้วมื้อเดียวก็เป็น
คนไปคนมาอะมันยุบแล้วก็เอากระปุก
เออ บ่ได้ยากแต่กี้ว่ามันยากไปให้ป้าย่องคั้นอีต้นละ <laughs> ซ้ำสิแล้วเอาเด้อคั้นส้มผักก็เมื่อยคือกันนะ
มันมันได้ก็เมื่อยคันน้อยหนึ่งหั้นก็
อืม
บ่เป็นหยัง
คั้นเพราะว่าเราคั้นให้มันแตกมันเนาะนี่เขาจะกินเสฉวนมื้อแลงก็เก็บไปกินเพราะว่าผงเสฉวนซื้อมาตอนนั้นสองถุงเฮ็ดแต่ถุงเดียวมันยากอยู่มีแต่ให้เขาซื้อตีนไก่มาเอออีน้อยมาแล้วบ่เดะเนาะโทรหามันก่อนซื้อตีนไก่มันก่อน
เราใส่
เอาไปใช่
อีตีบมาแล้วบ่แต่อันน่ะของหมอของแม่น่ะร้านมันนี่มันทันได้ออกมาเต็มบ่มีซะอีน้อยมันไปนอกไปซื้อตีนไก่ก็ได้มั้งเสฉวนเสฉวน
ตัวบ่งามก็บ่เอาเนาะ
อืมตัวบ่เอาแต่ตัวมันเหี่ยวก็พอตัวตัวอันนี้ก็เอามันโลด
ตัววันใบจั่งซี้เอาเลยบ่
เออเอาไปละแต่มันดินผงตรงนั้นซื่อๆ เก็บแล้วแล้วพี่น้อง ได้สามกระต้าเนาะ สองแล้วก็เราเก็บอยู่บ่อนอันนั้น ตัวนี้ เหลือพี่น้องเดี๋ยวไปขันอีกเทื่อนึงซะขันเล็กๆน้อยๆ คะน้าก็เก็บเนาะแบ่งกันกิน ว่ามันแก่แล้วพี่น้องผักเฮา ปลูกมาโดนแก่เบิดทุกอย่างแหละกินน้ำบ่ทัน สลงสลัดก็แก่คือกัน อันนี้ที่เฮาเก็บในบ่อนนี้เนาะ ยังอยู่พี่น้องส่วนผักกาดดอกผักกวางตุ้งเฮา สุดเลยเนาะสุดดอกเบิดแหละ ยังที่เหลือในสวนก็น่าจะมีแต่บักทั่ว แล้วก็ อันบักเล่น ได้อันว่าสิเฮ็ดเสสวนเก็บผักอันนี้ ไปกินคะน้านั้นนี่ก็ยังบ่ทันได้เก็บพอดกกนี่ เป็นดอกแล้วนี่ Bao souk ตัดออกน้ำก็มีโอ้เดี๋ยวมาเอาตัวนี้ไปกิน <laughs> ดอกน้ำครับ กาดมันแก่แห้งอะเนาะพี่น้องมันกินบ่ได้นะ ปลายมันน้อยนึง แต่ก็ย่างตัวติ่งมันเนาะติ่งมันนั่นสามารถกินได้อีกได้พี่น้อง อ่าไว้เก็บกินเนาะเวลานะเฮาผัด ติ่งน้อยๆมันนี่ผัดเบิดติ่งมันโดดนี่ นี่เด้ <laughs> เดี๋ยวสิลองเอาไปชิมเบิ่ง นี่อ่อนงามนะนี่ เด็ดเอาติ่งมันจะสินี่นี่เห็นบ่ แล้วเราก็เอาไปผัดเลยแซ่บปานยัง เดี๋ยวสิตัดตัดออกให้มันเบิดจากมือ ผักคะน้าเฮา เอาเมื่อกินเด้อ น้องปลา คะน้า อันก็เอาเมื่อผัดอันนี้ แบ่งกัน เก็บมันออกให้มันเศร้าแก่พี่น้อง ไปได้เฮาสิเอาผักเฮาเมื่อล้างเนาะพี่น้อง ล้างไว้แล้วก็จังตาก ซ้อมๆมัน มื้ออื่นจังสิได้คั่นพี่น้อง เราเก็บแล้วแล้วเราก็เอามาตอมมันเนาะพี่น้อง ตอมอัน ตัวใหญ่มัน ปาดครึ่งหนึ่ง
พี่น้อง
ตอมแล้วอันหนึ่งตอมไปเว้น ถ้าแล้วอันหนึ่ง นี่อันหนึ่งกับอันใหญ่ๆ
เพื่อสิเด็ดนะ คู่
เพราะว่ามันมี มันมีอันใหญ่นะ จะได้แบบ
เอาเอาด้วย
ที่สองมัน อันใหญ่มันขันบ่ได้ เราต้องซ้อมให้มันหน่อยลง
เมื่อบ้านเลย อืม
น่าจะได้ นี่เด้อ คืออันใหญ่จั่งซี้เนาะพี่น้อง เราต้องซ่อมจั่งซี้แล้วก็ปาดจั่งซี้พี่น้อง ปาดครึ่งให้มันเป็นเปียงหนึ่งสองเปียง คันบ่ปาดครึ่งเวลาเราไปคั้นมันสิอันนั้นกินยาก มันสิอันใหญ่โพด แล้วมันก็สิคั้นเมื่อยอีกเนาะ ก็เลยว่า
คั้นบ่แตกง่ายนะ
ซ่อม โอ้กอใหญ่เลย ปีหน้าจั่งสิปลูกแบบบงมันดีดี บงกว้างกว้าง
กินเบิดบ่ ตั้งหลายนี่ก็ยังบ่ทันกิน กินบ่ทัน ใหญ่ได้
หลายหลายเนาะ
อ้าว
ปลูกส่ำพอกินยามบักถั่ว บักถั่วก็บ่ขึ้นเครือจักเทื่อ
มันขึ้นแล้วเด้ จักหน่อยมันก็เป็นดอก
เป็นแล้วเดะ
อืม มันก็ได้เก็บ มันเป็นลักษณะ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิคั้นเองพี่น้อง Bao souk สิเป็นคนคั้นเองเนาะ เป็นแล้วแหละบ่ยากดอกคั้นส้มผัก
สิแซ่บอยู่บ่เดะ
แซ่บ มันสิบ่แซ่บ
เฮ็ดจั่งใด
ใส่แป้งนัวหลายหลายมันก็แซ่บ
เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิด
ก็แบ่งกันกินหลายคน แบ่งหลายเทื่อ ใส่ตู้เย็นไว้ กินยามใดก็ได้ แบ่งให้ญาติพี่น้องนำเนาะพี่น้อง
ผักมันเฮ็ดได้ มันบ่ยากดอกผักอะ แซ่บ ตาป๊อกเลาก็มักกับส้มผัก คันบ่ได้ให้เลากินได้ละโงก
แม่นบ่
เออ เอาให้อยู่ ให้อีบอกเขียนอีบอกสิเอาให้เลาอยู่
อืม เราตัดตัดแล้วเราก็สิเอาไปล้างพี่น้อง ไปล้างแล้วก็เอาไปตากไว้เนาะ มื้ออื่นจั่งคั้นก็พอดีมันเหี่ยว มันจั่งผักบ่แตก ให้มันยุบหน่อยหนึ่ง หรือว่าคันมันบ่ยุบมื้ออื่นก็สิตากแดดนำ ให้มันเหี่ยว
คั้นมันยุบยุบมันจั่งบ่ บ่หลาย
โอ๊ย ส่ำนี้ไปคั้นก็ลงยังน้อยเดียว
มันจั่งบ่ มันจั่งเบิดบ่อนใส่
มื้ออื่นนี่ตากนี่ข้อยย้านยังแต่สองกะตาน้อยน้อยตัวนี้
โอ
มันยุบนะ
้
ใช้เวลาโดนแหน่พี่น้อง ซ่อมอันนี้มัน
แต่เว็ด <laughs>
แต่เว้น เชิญสาวตีบสาวอายจักหน่อยเพิ่นว่าก็สิมา ก็สิมาจักบ่
ตีมาแล้วบ่
อืม
อ่ะ อีหมอว่าสิเอาอันไปให้
เอาอิหยังไส้กรอก
ใส่กรอก
มาแล้วเดะ
บ่
ไผเอาให้มา
อันนั้นเล็กซี่หั้นแหละ บอกดีกับสาวตี
อ๋อ มื้อนั้นสาวตีบ่ได้เนาะไปแต่สาวอา
อืม แล้วแต่อ่าน
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราซ้อมก่อนเนาะซ้อมไว้จั่งว่ากันเดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ไปตากเบิ่งไปทีละขั้นตอนพี่น้องมันใช้เวลาโดน
โอ้ย
เดิกๆมาเราได้คนมาเฮ็ดซอยเนาะพี่น้องหมอปอสาวติวกับบ่าวเอ <laughs> สบายดี
สบายดี
เด็กๆมาดินน้ำบ่าวน้อยเนาะหมอปอสาวติว <laughs> เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสิให้กินนำอยู่ดอกจักถ้วยหนึ่ง <laughs> ค่าซอยซอย
ข้าวติว ตีต่อมีเด็กหน่อยว่าโอ้ติวเก่งเด้อติวเก่งเด้อ
อันนี้ทิ่มมันซะเปื้อนจักกะเป็นตาล้างบ่ร้อนแท้
หายากไหม
อืมใครอยู่มันหลายคนพี่น้องอันส่วนอีกอันหนึ่งเราเอาไปล้างเนาะนี่เด้สิเอาไปล้างอีกอันหนึ่งเพราะว่าเฮ็ดไปนำมันจั่งแล้วไวแล้วก็ตากไว้แล้วก็พอดีแล้วมื้ออื่นจั่งคั้นนั่งแต่เช้าเออนั่งแต่เว็นพู้นพี่น้องสี่ทุ่มแล้วบ่จักนี่ฮอดแล้วบ่สิบโมงแลงล้างพอดีสามน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็สิตากไว้สาวตีว่าเมื่อยเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นพาหลานเพิ่นไปโรงหมอเนาะเพิ่นว่าขอนอนก่อนเด้อเพิ่นว่าแล้วก็โอเคมีคนซอยอยู่พี่น้องอันนี้ล้างแล้วนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาไปตากอีกทีหนึ่งเนาะโอ้พี่น้องบ่าวน้อยเพิ่นไปซื้อรถใหม่มาเนาะรถเวฟไอสุดท้ายก็เลยซื้อคันใหม่เพิ่นดาวที่บ่มันดาวบ่แม่มันดาวราคาเจ็ดแปดหมื่นพุ่นแหละพี่น้องอยู่อยู่ลาวแพงอยู่ไทยเพิ่นว่ามีแต่สี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นแปดเองเนาะเห็นเพิ่นเม้นอันนี้รถ Bao souk พี่น้องอันนี้ก็รถน้อยๆคือกันอ่าลุงซื้อให้เนาะแต่ว่าน้อยๆบ่ได้ใช้ก็เลยว่าเอื้อยใช้เนาะน้อยๆก็ไปซื้อคันใหม่มาส่วนคันนี้มันใช้บ่ได้พี่น้องบ่ได้ขี่แต่แต๊ดๆๆๆอยู่บ้าน เออขี่ไปทุ่งนาหลายอยู่เพราะว่ามันรถบ่มีทะเบียนเด้อพี่น้องเด้อมันได้ไปไกลบ่ได้ปาดพอดีสี่คันเลยรถอยู่เรือน Bao souk มีแต่มอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องจักตอนไหนแล้วสิมีรถใหญ่ขับคือเพิ่นอีกไม่นานสี่ห้าปีจะเก็บตังค์ให้มันได้ใช้นำเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาล้างผักก่อนล้างทีละหน่อยเอาเด้อพี่น้องสะๆใส่พอดีล้างตามน้ำ ນີ້ ລ້າງກໍຊາວນ້ຳ ຊາວນ້ຳແລ້ວກໍເອົາໄປຊາມໃໝ່ ແລ້ວກໍຊາວຊາວໄປເລື້ອຍເນາະ ຫຼາຍ ເພາະວ່າ <coughs> ຝຸ່ນດິນມັນກໍເປັນດິນອັນນັ້ນ ດິນຊາຍພີ່ນ້ອງ ມັນຖືກນ້ຳມັນກໍອອກງ່າຍຢູ່ເນາະ ເຫັນບໍ່ ມັນກໍອອກ ມັນກໍຟູເບິດ ເຮົາກໍລ້າງສາມນ້ຳ ລ້າງຫຼາຍໆນ້ຳເອົາ ແລ້ວມັນຫ່ຽວກໍບໍ່ເອົາ
แล้วไอ้ระวังหนักของท่านเด้อ
ໂອ້ ແລ້ວແລ້ວຊະບໍ່ ໂອ້ ຄືມາຄັກແທ້ ນ້ຳຕຳອິດນີ້ຊິແຫຼະແຫຼະ ຝຸ່ນມັນຫຼາຍ ດິນມັນຫຼາຍ
ล้างดีๆเด้อ
ເອີ ຂ້ອຍແຮ່ງເປັນຄົນມັກສະອາດ
อืม
ກ້ຽງປະແຕຣດໂລດໄດ໋ຂ້ອຍນະ ເອົາ ດຽວກໍມາຕົວນີ້ບັດນີ້ ໂອ້ ສັ່ນຊິລ້າງແລ້ວ ມັນຂອງງ່າຍ ຄັ້ນບາດດຽວມັນແລ້ວບາດດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັນປະໄວ້ດົນ ຜັກເຮົາມັນກໍເຖົ້າໄປເລີຍ ຫ່ຽວໄປເລີຍ ກໍເລີຍວ່າຄັ້ນຊະ ແບ່ງກັນກິນຫຼາຍຄົນເອົາ ແບ່ງໃຫ້ພີ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະ ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ແດ່ ໝູ່ແດ່ ປັນກັນກິນເນາະ ມັນເຮັດ ມັນເຮັດກໍບໍ່ຍາກປານໃດ ແຕ່ວ່າກໍຍາກເຕີບຢູ່ ຍັງຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍຄືເອົາໄປຕາກ ຫາບ່ອນຕາກຢູ່ ຕາກຢູ່ໃສ ຕາກຢູ່ນອກ ຢ້ານໝາມາຢຽບ
บ่บอกกับเห็นโลดนั่งอยู่อยู่เลยคนหน้าเลยไง อยู่ในหอด
ຫຼັງຈາກເຮົາລ້າງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາເອົາມາຕາກຢູ່ໃນເຮືອນໄວ້ເນາະ ແລ້ວກໍເປີດພັດລົມ ມື້ເຊົ້າມັນກໍໜ້າຈະຍຸບພີ່ນ້ອງ ເປີດພັດລົມພັດ ເພາະວ່າຄັນຕາກຢູ່ຂ້າງນອກຢ້ານໝາມັນໄປຢຽບເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານໝາ ຢ້ານເປັດ ຢ້ານໄກ່ ໄປ ຄລິບນີ້ຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວມື້ອື່ນຊິຄັ້ນໃຫ້ເບິ່ງ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ບັກຫຼາຍໆມັນໜ້າຈະຊ້ຳບັກໃຫຍ່ໆ ສອງສາມເນາະ.